แรกๆก็ไม่ชำนาญนะครับ สลับ skill เดี๋ยวนี้ก็ ถ้ามี skill สองชุดก็สลับกับ skill กันเลยง่ายกว่า ไม่ต้องมานั่งชาร์จเกจเองนะครับ นะครับ บางทีก็ไม่ไม่ต้องมานั่งชาร์จเกจเอง โอ้กดผิด เสียหมด skill เรา นะครับ สลับมามันจะพอดี นะครับ สบายนะ ถ้าเข้าใจเทคนิคก็สบายนะครับ ส่วนตัวตั้งไว้ปุ่ม X นะครับ มันจะสลับง่ายกว่า เพราะเราใช้กด Z ฟัน โอ้เนี่ยครับ นานๆจะโดนอย่างเงี้ยทีหนึ่ง ปั๊มไปครับ ปั๊มไป กดทันนะครับ ถ้าสลับทันก็ไม่โดน damage ได้ปีก ปีก ขอปีกเถอะ แหวนโกเลมนะครับ